พี่น้อง ผมสิพามาจอบนกน้อยครับ นกมันกำลังหวงหมากตะกบพี่น้อง บ่าวไทบ้านว่าจะมาเก็บหมากตะกบครับผม มีแต่หน่วยแดงๆ นกมันก็ฮ้องใส่ นกมันมากินครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวไทบ้านกับนกกำลังจะแย่งกันกินหมากตะกบครับพี่น้อง หมากตะกบบ่มีเจ้าของเด้อ มันเกิดเองครับผม เกิดเองอยู่นี่ครับผม เกิดเองอยู่คลองน้ำนะพี่น้องเนาะ นกมันก็สิมากินแล้วนะ ส่วนหลายเป็นนกแหละครับ บ่าวไทบ้านผ่านมาเห็นครับพี่น้อง เดี๋ยวพาจอบนกครับพี่น้อง นกน้อยครับพี่น้อง ธรรมชาติของนกเนาะพี่น้องเนาะ กินหมากไม้สุกครับพี่น้อง บ่าวไทบ้านบ่ได้แย่งดอก บ่าวไทบ้านซิมเบิ่งซื่อๆนะครับ ซิมเบิ่งซื่อๆ บินมาแล้วครับ บินมาแล้ว ได้ยินเสียงบ่าวไทบ้านจักหน่อยก็หนี กินซะ บอกแล้ว กินซะ บ่แย่งดอก ไปแล้ว เดี๋ยวก็บินมาครับพี่น้อง มันสุกหลายครับพี่น้อง นี่ครับผม วิถีชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชาวบ้านครับผม หมากตะกบมันสุกแล้วก็สิโหล่นลงน้ำ ลงน้ำปลาก็สิได้กินนะครับผม คันสุกอยู่เทิงต้นก็สิแม่นนกนะครับผม แม่นนก แม่นหนู แม่นกระรอกนะครับพี่น้อง คนก็กินได้แล้ววะ นี่ครับพี่น้อง บ่าวไทบ้านก็มาจอบอยู่ครับพี่น้อง โอ้ แดงอยู่เด้อ แดงอยู่เด้อ หลายอยู่ครับ งาในน้ำน่ะกินยากแน่พี่น้อง งาในน้ำก็ให้นกให้กระรอกครับผม ให้ปลากินแน่พี่น้อง นี่ครับ ต้นใหญ่เติบครับพี่น้อง เกิดเองอยู่ข้างไอ้สระน้ำพี่น้อง สระน้ำครับผม ปลาก็หลายพี่น้องนี่ เป็นตาซีดเบ็ดดีดีพี่น้อง เป็นตาซีดเบ็ดอยู่ครับ บินมาอีกแล้ว บินมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง พามาจอบนกน้อยครับพี่น้อง มาแกล้งมันครับ แกล้งนกไปจั่งซั้นแล้วบ่าวไทบ้านครับผม มีเวียกมีงานเนาะ น่ะ น่ะ แนมแล้ว แนมแล้ว กินแม่ กล้องได้ดี บ่าวไทบ้านได้ซูมเบิ่งครับ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา บินมาโฉบกินแล้วก็ไป บินมาโฉบกินแล้วก็ไป ตอนที่บ่าวไทบ้านทันได้มานะครับผม เต็มต้นเลยครับพี่น้อง พอดีมันสุกหลายครับพี่น้อง มันสุกหลายครับ ตะขบนะครับ ตะขบ บ่รู้กันว่าภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง หน่วยสุกเป็นสีแล้วครับ แดงๆครับพี่น้อง หลายครับ หลายแล้วก็ดกพร้อมนะพี่น้องเนาะ พอดีเห็นนกมากินนะ บ่าวไทบ้านเลยมาแกล้งนก บินมาละ บินมาแล้วก็บินไป นั่นนั่นนั่น <laughs> มันหวานพี่น้อง มันหวาน นี่ครับ ครับผม หมากตะขบพี่น้อง ตะขบครับ ตะขบ มันหวาน นกหนูมักครับพี่น้อง ผมก็มักคือกัน เพราะว่ารสชาติหวานรับประทานง่ายครับผม รสชาติหวานรับประทานง่าย ไปแล้วนกมันตื่นผม หลายพี่น้อง หลายครับผม แบ่งกันกิน แบ่งกันกินนะครับ ผมก็จะได้กินตั้งแต่อยู่จังซี่แหละครับ ไอ้ที่อยู่ ผมก็กินบ่ได้ดอก อยู่ไอ้ทางน้ำก็อย่าให้นกไปนะครับ หลายอยู่พี่น้อง หน่วยใหญ่ หน่วยนี่ โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง ตะขบเด้อพี่น้องเอ้ย ตะขบ หมากตะขบบ้านเฮาครับพี่น้อง มีบ่ครับ มีก็ยังบ่าวบ้านบ่ครับผม นกมาแล้ว เอาแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย หลบทางให้นกกินหมากตะขบครับผม บ๊ายบายครับ